หนิงปณิตา โพสต์อินสตาแกรมแคปชั่นทำชาวเน็ตสงสัยเกิดอะไรขึ้น คนวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่ส่งกำลังใจเพียบ หากใครได้ติดตามข่าวก่อนหน้านี้ หนิงปณิตา นักแสดงและผู้จัดละครมากฝีมือ ได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาให้สัมภาษณ์กับสื่อ ระบุว่ายอมรับว่าครอบครัวของตนมีปัญหาจริง ตอนนี้อยู่ในช่วงของการแก้ไขขอใช้เวลาแก้ไขด้วยสติเพื่อการตัดสินใจที่ดีที่สุด ยืนยันนะ ตอนนี้ยังอยู่บ้านสามีและใช้สถานะสามีภรรยากับสามีอยู่ ล่าสุดหนิงปณิตาก็ได้เคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรม แอดนิ่งพานิต้าโพสต์ภาพข้อความสั้นๆระบุว่า Move on do better หรือ Move on ทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมพร้อมแคปชั่น do better และอีโมจิหัวใจสีขาว โดยหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ก็มีคนในวงการบันเทิงและชาวเน็ตคอมเมนต์ให้กำลังใจกันมากมาย อาทิ เอ็มบุษราคัม ธัญญาธัญญาเรศ ฮาน่าทัศนาวลัย ครูก้อยสุภาพันธ์และอีกมากมาย